นี่ก็ต้องไปทำหนังสือถามซักถามถึง ผู้มีอำนาจในการออกกฎเกณฑ์ตรงนี้นะฮะว่าคุณออกมาอย่างนี้เนี่ยมันได้รับผลกระทบกับประชาชนยังไงเพราะกฎเกณฑ์นี้ออกมาได้ก็แก้แก้ได้ครับมันขึ้นอยู่กับว่ายังมีเหตุเกิดขึ้นครับอย่างในจังหวัดภูเก็ตอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางช่วงมีกฎเกณฑ์ของผังเมืองแล้วมีบางช่วงประกาศยกเลิกมีประกาศยกเลิกมาหกเดือนหกเดือนเนี่ยเป็นในการขออนุญาตกันช่วงเนี้ย
ค่ะ อืมอืม
เพราะ กฎเกณฑ์มากฎเกณฑ์ยกเลิกปั๊บแปลว่าไม่มี
ค่ะ
ไม่มีคุณก็สร้างได้เต็มที่
อืม นะคะ แล้วมีถ้าเขา
แต่อันนี้ผังเมืองเขาตอบมาว่ามันจะออกได้อยู่ระยะห้าปี ให้รอจนกว่าผ่านพ้นไปห้าปี
อืม
ถ้าหากห้าปีนี้ผ่านพ้นไปถ้าเขาไม่ออกใหม่ เราก็มีสิทธิ์สร้าง
ต้องไปดูครับนัด
ผังเมืองตอบมาอย่างนี้นะคะเจ้าหน้าที่ผังเมือง
ต้อง ต้องออกไปดูตรงนี้ครับว่าไอ้กฎเกณฑ์ผังเมืองนั้นเนี่ยยังมีอยู่หรือไม่ถ้าเขายังไม่ยกเลิกก็ยังมีผลผูกพันอยู่ครับ
ค่ะ
อ๋อ นี้เราก็รอจนกว่าเขาจะยกเลิก
อืม
ถ้าเผื่อเขาไม่ยกเลิกเราก็หมดสิทธิ์ก่อสร้างไป
นายกใหม่มาฮะ
ค่ะ
เลย
รอนายกใหม่มา
ก็ รอนายกใหม่มาหรือไม่ก็คุณก็ต้องคุยกับนายกเขาฮะว่าทำยังไงให้ไปแก้ไขกฎเกณฑ์นี้มันได้รับผลกระทบยังไง
นายกเป็นคนออกเองค่ะ ตัวเนี้ย
ค่ะ
เบื้องลึกเขารู้กันว่านายกเป็นคนไป
อืมอืม
ใส่เข้าไป เพราะว่าในผังเมืองที่ในกรุงเทพหรืออะไรเขาไม่รู้เรื่องเลย
อืม
อันอันนั้นเป็นอำนาจของเป็นเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารท้องถิ่นอยู่แล้วครับ
เป็นนายกใส่เข้าไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็ต้องรอว่าจะมีการนายกคนนี้หมดอำนาจไปแล้ว มีนายกเทศมนตรีคนใหม่ใช่ไหมคะ
ผมผมเรียนผมเรียนงี้แม้แต่นายก
อันนี้ไม่ตอบไม่หมด
เออ
คนนี้
อำนาจค่ะ เห็นเขาบอกว่าเขาออกกฎหมายใหม่จะให้เขาเป็นตลอดกาล
ค่ะ อืมไม่มีนะคะเป็นไปไม่ได้นะคะ
อ๋อเป็นเป็นไปไม่ได้ครับก็เป็นไปตามวาระเป็นไปไม่ได้
มันมันจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษไงคะ
เออ
อืม เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ก็เข้าใจครับเศรษฐกิจพิเศษก็ตามเนี้ยคือ แม้แต่นายกรัฐมนตรียังมีวาระเลยครับ
ใช่ใช่
อืม
ก็
นะคะ
ใช่ไหมฮะ
ก็ก็รอความหวังอย่างนี้ไงคะแต่
อืม
ครับ
ทีนี้เขาลือกันออกมาอย่างนี้แล้วค่ะ เพราะว่าเขาบอกในสภามีต่ออายุไปแล้ว
ค่ะ อืมแต่มันยังไม่ได้ประกาศนะคะ
อืม คือยังยังไงมันต้องผ่านการเลือกตั้งครับ ต้องเรียนอย่างนี้แม้แต่ผู้ว่ากรุงเทพเห็นไหมยังต้องเลือกตั้งทุกสี่ปี
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างในกรณีเศรษฐกิจพิเศษก็ต้องเป็นในเรื่องของเขาก็พยายามที่จะขอกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น
ค่ะ
อืม
คือเขาต้องการให้คนในท้องที่เนี่ยปกครองตนเอง
ค่ะ
ดูแลตนเอง
ค่ะ
ตัดอำนาจของฝ่ายปกครองฝ่ายกระทรวงมหาดไทยออกไปเพราะเขาต้องการบริหารตัวเองดังนั้นคนเหล่านี้ต้องมาจากการเลือกตั้งเต็มที่ไม่เกินสี่ปีแล้วก็ต้องเลือกตั้งกลับเข้ามาใหม่ถ้าเขาชนะเลือกตั้งเขาก็ยังมีสิทธิ์บริหารต่อถ้าเขาไม่ชนะเลือกตั้งเขาก็ไม่สามารถบริหารต่อได้
อืม ค่ะ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะไปขอนายกใหม่เปลี่ยนได้ใช่
อืม
ผมผมว่าถ้าเกิดคุณไปดำเนินการรวบรวมคนที่ได้รับผลกระทบทำหนังสือถึงนายกคนปัจจุบันผมเชื่อว่านายกปัจจุบันเขาต้องคิดแหละครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้ว
ไหมคะ
การเลือกตั้งคราวหน้าเขาก็อาจจะไม่ได้เสียงจากพวกคุณ
อืม นะคะ ลองดูนะคะ ลองปรึกษากันดู
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดี
ค่ะ นะคะ มีอีกสายหนึ่งค่ะ คุณวิชัยนะคะ ปรึกษาเรื่องของเครื่องเสียงรถยนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
ครับคือจะเรียนสอบถามเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะพอดี
ค่ะ
ครับ
ว่าเคยปรึกษาปัญหานี้มาแล้วนี่พอดีวันนั้นยังยังรับรู้ข้อมูลไม่หมด
อืม อ่าค่ะ
ครับครับเชิญครับ
ก็เลยโทรมานี่
อืม
ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือว่า คือตอนนั้นน่ะเครื่องเสียงเอาไปติดแล้วทางร้านเนี่ยเขา เขาคือติดตามตามตาม แบบ
อืมอืม
ยังไงฮะตามเพอใจเขาครับไม่ไม่ไม่ตามที่ตกลงกัน
ค่ะ อ่า คือ
อืม
แต่
ตกลงสองหมื่นไปติดมาห้าหกหมื่นประมาณนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
นะแล้วตอนนี้ว่าเอ่อหลานชายเนี่ยคนที่เขาเอาไปติดเนี่ยเขาก็ไม่รู้เขาก็ไปเซ็นเซ็นรับที่บินว่า
ค่ะ
ว่าเอ่อจำนวน อ่าประมาณห้าหมื่นหกหมื่นประมาณเนี้ยแต่ว่า
ครับ
อืม
คือเงินของเราได้จ่ายไปแล้วประมาณสามหมื่นห้า
ครับ
ค่ะ
นี่เครื่องเสียงและไอ้ราคาเนี้ยระดับเครื่องเสียง เอ่อขนาดเนี้ยมันก็เหมาะสมกับราคาประมาณนี้เขาไปสอบถามจากกับ หลายหลายร้านแล้วเขาก็บอกว่าเครื่องเสียง เอ่อขนาดนี้ลำโพงขนาดนี้
ค่ะ
power ขนาดนี้เครื่องเล่นขนาดนี้
ต้องแบบ
ตัวยี่ห้อนี้รุ่นนี้ก็ราคาประมาณน่าจะประมาณขนาดนี้แต่ว่าที่ร้านที่เราไปติดเนี่ยเขาคิด
อืม ค่ะ
เอ่อเงิน
คิดเกินราคา
มากมากเกินกว่าจำนวนของแต่หลานหลานชายที่ไปเอาของไปเอารถเนี่ยคือไปเซ็นรับรับว่าที่บินที่ที่บินของทางร้าน
อ่า ค่ะ
คือเหมือนกับเหมือนกับคล้ายๆว่ารับรู้ยอดเงินแล้วว่าว่าจำนวน
ค่ะ
ครับ
บินประมาณขนาดนี้แต่แต่แต่เราได้มีการ
อืม
จ่ายเงินสดไปแล้ว
ค่ะ
ประมาณสามหมื่นห้า
ครับ
นี่มันก็จะเหลือประมาณหมื่นกว่าบาทที่เขาจะขอตามเก็บอยู่
อืม ค่ะ
ครับ
ในเวลานี้เขาก็จะเอา เหมือนกับเป็นพวก รับจ้างมาทวงหนี้อะไรประมาณนี้ครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มา มา คล้ายๆว่าจะมายึดรถไปจะมาลาก
อื
ครับ
รถออกจากบ้านไปประมาณนี้ฮะ
ม ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันมันมันจะเข้าเป็นข้อกฎหมาย
อืม ข้อไหนอืม
ข้อที่ว่าลักทรัพย์หรือเปล่าครับเพราะตอนนั้นมีการพูดคุยกันอยู่
ค่ะค่ะ
อ๋อโอเคครับถ้าเขาเข้ามาในบ้านก็โดนบุกรุกแล้วนะครับกระทงที่หนึ่งนะครับ
ฮะ
ค่ะ
กระทงที่สองเอารถไปก็ต้องซัดไปเลยครับลักทรัพย์ถ้ามาตอนเกินหกโมงเย็นก็ลักทรัพย์ยามวิกาลไปเลยฮะ
ค่ะ
คือเขาไม่กล้าละครับเขาคงไม่กล้า
อ๋อ
เขาก็น่า
แต่เขาอ้าง
ที่จะ
จะเป็นแค่ขู่
อ้างว่าเรา
อืมค่ะ
ครับสัญญาณขาดขาดได้หายครับ
ค่ะ
ผมผมต้องเรียนอย่างนี้เขาไม่กล้าละครับยิ่งถ้ามีความรู้กฎหมายยิ่งไปเอาพวกข้าราชการตำรวจเอาอะไรมาทำให้เขายิ่งไม่กล้าที่จะทำเพราะว่า
แต่ ครับ
นี่มันไม่ใช่เช่าซื้อนะฮะกรรมสิทธิ์ยังเป็นของ ของคุณวิชัยอยู่
ค่ะ
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเขาคงไม่กล้าที่เข้ามาอาถรรพ์มาที่เข้ามาเพราะเขามาเอาเนี่ยเขามีแต่ผิดเต็มประตู
อืม
อ่าแต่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 เขาอ้างว่าเรายังยัง
ค่ะ ยังติดค้างเงินเขา
ยังจ่ายเขาไม่หมดนะครับ
อายังจ่ายไม่หมดคุณก็มาฟ้องเรื่องของผิดสัญญาซื้อขายเอาสิครับ
อืม
เป็นคดีแพ่งเหรอครับ
คุณก็มาฟ้องเป็นคดีแพ่งผิดสัญญาซื้อขายเอาก็ต้องมาสู้กันอีกว่าจริงหรือไม่ตามที่คุณกล่าวหามา
อืม
ไม่ใช่ว่าผมติดหนี้คุณคุณอยู่ๆคุณจะมายกของผมไม่ได้ยังไงอะ
ค่ะ อืม นะคะ คือต้องรอให้เขาฟ้องใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้
อยากได้ก็ต้องฟ้องเอา
อืม
ถูกไหมครับอันนี้คือเราไม่ได้ตั้งตั้งแง่ให้ให้ไปดื้อแพ่งแต่เพียงว่าเขาคงไม่กล้าหรอกครับที่จะมา
อืมอืม
ยึดรถไปเลยนะครับถ้าเขามายึดรถไปเลยก็
ค่ะ
แต่แต่เราก็ไม่ได้หนีได้ไม่ได้หนีไปไหนนะครับเราก็พร้อมที่จะจ่ายถ้าอย่างว่าโอเคมันมันมันตามที่คุณ
ให้
อืมอืมอืม
ติดตั้งให้เราจริงๆเพราะเราไปถามหลายๆร้านร้านมาแล้วสืบจากคนรู้จักสืบจาก
ค่ะ
ผมแนะนำอย่างนี้เลยครับ
พวกช่างนี่เขาก็บอกว่าราคามันมันมันเบ้อเกินไปฮะ
อ่าใช่นะคะ
แนะนำงี้เลยครับเจรจาเลยครับเรียกให้เขามาคุยที่บ้านเราเลยครับว่าเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงแล้วคุณไปทำการตลาดมานิดนึงไปทำวิจัยเก็บข้อมูลนิดนึงว่าไอ้ราคาตลาดไอ้ลำโพงนี้เท่าไหร่แอมนี้เท่าไหร่
ค่ะ อืม
power นี้เท่าไหร่ เอาราคาตลาด สามสี่ ล้านมาเทียบเลยแล้ว
ค่ะ
ครับ
คุณขายเท่าไหร่แล้วทำไมคุณถึงขายแพงกว่าคนอื่น
อืม นะคะ
ครับซึ่งซึ่งราคาที่เราเราจะเราจ่ายเงินสดเข้าไปเนี่ยก็มันก็มากพออยู่แล้วครับ
ก็คือผมถึง
อืมอืม
ราคาประมาณครับกับเครื่องเสียงระดับนี้
ครับผมถึงเรียนอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
ผมถึงเรียนอย่างนี้ครับเพื่อหักล้างกันให้ชัดเจนคุณไปทำการบ้านทำวิเก็บข้อมูลมานิดหนึ่งสี่ห้าล้านแถวๆนั้นเนี่ยเขาคิดแอมรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ลำโพงนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับวิทยุรุ่นนี้แบบเดียวกันเนี่ยราคาเท่าไหร่คุณทำตารางมาแล้วสามสี่เจ้าแล้วพอทำข้อมูลนี้เสร็จเชิญเขามาคุยกับเรา
อืม
เชิญเขามาคุยที่บ้านหรือไปคุยที่บ้านเขา
ค่ะ
นะครับว่าเนี่ยราคาตลาดเป็นนี้คุณทำไมคุณถึงเก็บเราเท่านี้
อืม
แล้วตอนที่เราตกลงเราไม่ได้ตกลงให้ให้ทำในราคานี้ทำไมคุณถึงให้ทำ
ค่ะ อื
ครับครับ
มนะคะ คุยกันเลยแล้วก็
อ๋อแต่ถ้าอย่างเขาจะเอาพวกเจ้าหน้าที่
คุยกันให้จัดแจ้งเลยครับถ้าเขาไม่
ค่ะ
ตำรวจหรือฝ่ายเร่งรัดอะไรประมาณเนี้ยติดตามหนี้สินเขาจะมา เอารถเราไปนี่เอ่อไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่
ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับเขาจะทำได้อย่างเดียวคือเขาต้องไปฟ้องศาลเป็นคดีแพ่งฟ้องแล้วต้องให้ชนะคดีชนะคดีเสร็จก็ต้องขอหมายบังคับคดีให้เจ้าพนักงานบังคับคดีมาดำเนินการบังคับคดีครับ
ได้อืม ค่ะ อืม อืม นะคะ
อ๋อเหรอครับ
อันนี้ยังไม่ได้ฟ้องร้องกันเลย อยู่ๆจะมายึดมันไม่ได้นะ
คงคงทำไม่ได้แหละครับบ้านเมืองมีกฎหมายครับบ้านเมืองมีกฎหมาย
อืม นะคะคุณวิชัย
เพราะว่าเขาเขามาหลายครั้งแล้วแล้วก็นี่เขา
นะคะ
มาแล้วเอาไปหรือเปล่าล่ะครับ
เหมือนกับมาออกในรูปแบบ คือพวกเร่งรัดหนี้สินนะเขาจะ มาก็ถึงก็มาโวยวายมาเสียงดังอะไรประมาณเนี้ยฮะ
อืมอืม
ก็คือสิ่งที่เขาทำเขาก็ทำประมาณนั้นแหละครับเขาคงไม่กล้าที่เข้ามายึดถ้าเขากล้ายึดเขาคงยึดไปแล้วฮะ
นะคะ อืม ค่ะ นะคะ เราก็บอกเขาได้ไหมว่าอย่างนี้ก็มาเจรจากันหรือว่ามีการฟ้องร้องมาเลย
ครับได้ครับคือผมแนะนำคุณไปทำการบ้านอย่างที่ผมบอกก่อนที่เจรจาเขาเก็บข้อมูลก่อน
อืมนะคะ อืม ค่ะ
พอข้อมูลเราแน่นปั๊บนัดคุยเลยครับ
อืม
อ๋อครับ
เพราะเกิดเขายังยืนยันตามนั้นก็ไม่เป็นไรคุณก็
นะคะ
ก็คงต้องให้เขาฟ้องแล้วก็ต้องบอกว่าคุณลองเอาบิลที่คุณทำให้ลูกค้ารายอื่นมาดูซิคุณคิดราคาอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม นะคะ
ถ้าคุณคิดราคาอย่างนี้ไม่เป็นไรแล้วจะถามว่าคุณส่ง งบสรรพากรเนี่ยตอนสิ้นปีเนี่ยนะครับคุณส่งยังไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะส่งเรื่องให้สรรพากรช่วยมาตรวจร้านคุณเอาไหมล่ะ
อืมอืม ค่ะ อืม นะคะ
อ๋อ
ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็เดี๋ยวให้สรรพากรมาเป็นตัวกลางให้
อืม ค่ะ
ร้านค้าไปไม่ถูกแล้วนะครับ
นะคะ
ครับครับ
อืมนะคะ ลองใช้วิธีนี้ดูก่อนนะคะ คุณวิชัย
ครับ
แล้วยังไงโทรเข้ามาปรึกษากันใหม่นะคะ
เรียนขออีกข้อได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
ฮะฮะเอ่อเกี่ยวกับพวกทะเบียนบ้านนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ฮะคือตอนนี้เนี่ยคุณคุณพ่อผมเนี่ยเขายกที่ให้ผม อย่างนี้แต่ว่ามันมีบ้านอยู่หลังนึงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อยู่อยู่อยู่ในที่ที่นั้นซึ่งบ้านหลังนี้เป็นชื่อของของทางทางคุณพ่อแต่เวลาเนี้ยคือเกิดปัญหาคือว่าคุณพ่อ
อืม
จะ ครับว่าคือผมถ้าผมจะเอาไปเข้าแบงค์หรือไปดำเนินกิจการอะไรเนี่ยผมก็ต้องมีให้คุณพ่อเซ็นรับรองนะเกี่ยวกับตัวบ้านนี่เวลาเนี่ยจะมีวิธีแก้ไขอะไรบ้างได้บ้างที่ว่าถ้าอย่างคุณพ่อเขาไม่ไม่ไม่ไปเซ็นไม่ไม่เซ็นยินยอมให้ครับ
ยังไงนะที่ดินเนี่ยคุณพ่อยกให้คุณวิชัยถูกไหมครับ
อืม
ใช่ครับใช่
แต่บ้านเนี่ยเป็นบ้านต้องถามว่าบ้านเขายกให้ด้วยไหมครับ
ค่ะ
เอ่อตัวบ้านยังยังครับเออเป็นเป็นชื่อชื่อยังเป็นของคุณพ่ออยู่ครับ
อ๋อบ้านยัง
ชื่อเจ้าบ้านนะครับ
ค่ะ
ชื่อเจ้าบ้านไม่สาระสำคัญครับต้องชื่อในตัวบ้านนะฮะตอนไปขออนุญาตปลูกสร้างเอางี้นะครับเวลาโอนที่ดินเนี่ยจะต้องไปดูว่าโอนที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างหรือเปล่านะครับคุณไปดูตอนวันโอนนะฮะจะมี
อืม
ครับ
เอกสารเขียนถ้าเขียนว่าโอนที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างแปลว่าบ้านหลังนี้เป็นของคุณแล้วถึงแม้ว่าใครเป็นเจ้าบ้านก็เพียงเพียงแค่ผู้อาศัยนะครับ
อืม
ไม่ใช่หมายว่าเป็นเจ้าของบ้านนะครับอันนี้อันดับที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่แต่แต่ตอนนี้ผมเอ่อที่ที่ผืนเนี่ยเอ่อคุณพ่อเขายกมาให้ผมแล้วเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่ออะไรหมดแล้วนะครับ
อาค่ะ
ก็ผมถึงถามไงฮะคุณต้องกลับไปดูไงครับว่าตอนโอนยกให้คุณเนี่ย
อืม
โอนบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างมาที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างหรือไม่ไงฮะ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
คุณกลับไปดูถ้ามันพร้อมสิ่งปลูกสร้างแปลว่าสิ่งปลูกสร้างนี่เป็นของคุณแล้ว
อืมนะคะ
แต่การที่คุณพ่อคุณเนี่ยเขายังไม่ยอมเซ็นยินยอมให้ก็แปลว่าคุณพ่อคุณต้องมีเหตุและผลพอสมควร
อืม
ผมแนะนำว่าคุณต้องควรไปคุยกับคุณพ่อไม่งั้นก็จะกลายเป็นปัญหา ความไม่เข้าใจกันระหว่างพ่อกับลูกแล้วเดี๋ยวเป็นประเด็นต่อมาอีกคุณพ่อคุณอาจจะมาฟ้อง เรียกทรัพย์คืน มันจะเป็นประเด็นเปล่าๆผมว่าลองคุยกับท่านดีๆไม่ดีกว่าหรอครับ
อืม ค่ะ
ครับครับ
นะคะ ลองพูดคุยกันดูนะคะ คุณวิชัย
นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่
ครับ
ขอบ
ะ
ครับ
คุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับดีครับ
นะคะ เพราะส่วนใหญ่ถ้าโอนไปแล้ว ทุกอย่างก็เป็นของเรา
ครับผมผมเชื่อว่าน่าจะโอนที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างอยู่แล้วฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่สิ่งประเด็นปัญหาคือจะเป็นความรู้สึกแล้วครับถ้าพ่อไม่เซ็นยินยอมเนี่ยหรือพ่อเขาไม่ไปอันนั้นให้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีพ่อกับลูกผมเชื่อว่าเคสนี้คุณพ่อไม่ต้องเซ็นยินยอมก็คุณก็ทำได้ครับ
อืมๆ อืม นะคะ
ไปดูท้ายโฉนดนิดหนึ่งว่าโอนพร้อมสิ่งปลูกสร้างหรือไม่
อืม จริง ๆ พ่อก็น่าจะยกให้หมดแหละนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นปัญหากันระหว่างพ่อกับลูกนะคะ
ครับ ครับไม่คุ้มฮะไม่คุ้ม
อืม นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะอาจารย์หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการตีฆ้องร้องป่าว
ครับ ครับ
นะคะ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่โทรเข้ามาแล้ว ตอนนี้คือมันหมดเวลาแล้วนะคะเรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยกยอดไปวันพรุ่งนี้ส่วนถ้าใครที่อยากจะปรึกษามีทีมนะคะ
ครับ ครับ
ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์สมาคมการบริหารงานบุคคลของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเหมือนกันนะคะ
ครับ
สามารถโทรศัพท์เข้าไปพูดคุยได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สอง สาม ศูนย์ แปด แปด ถึง เก้า ค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้อาจารย์ประเมศวร์อินทรชุมนุมนะคะ มาอีกวันหนึ่งนะคะ ส่วนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ